สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง arrive with me กับฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมาเช็คเรื่องสุดปังสุดว้าวและสุดจึ้งของชาวราศีสิงห์กันว่าภายในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะคำทำนายเป็นคำทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนาะจงรับเลือกพลังงานที่ตรงกับคุณหากพลังงานไหนไม่ตรงฮิวยินดีที่จะให้คุณรับชมแบบปล่อยผ่านนะคะ อย่าลืมฟังด้วยใจและใช้สติในการรับชมรับฟังทุกคำทำนายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นฮิวขอเช็คพลังงานของชาวราศีสิงห์กันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรเปิดไพ่ไปเรียบร้อยแล้วขึ้นในเรื่องของ Eight of Cups ขึ้นในเรื่องของ Strength และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นในเรื่องของ Six of Wands นะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ฮิวสัมผัสได้เลยคือ เหมือนตัวคุณกำลังอาจจะออกจากจุดอะไรบางอย่าง มันเป็นจุดที่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นมุมบางมุม ความรู้สึกบางความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเค หรือเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าขอออกมาจากตรงนี้ ขอเติบโต ขอเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมเป็นไพ่ Strength เนาะ คือในเรื่องของ Six of Wands ไม่แน่บางทีคุณอาจจะกำลังออกจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวด ออกจากความรู้สึกเก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆด้วยก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเดินออกมาแล้วคุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเองนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์เลย เปิดด้วยสิงห์ก็คือในเรื่องของสิงโตเข้ามาแล้วไพ่ในเรื่องของ Strength นะคะ กับบางคนฮิวก็สัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งจากภายในจิตใจ ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรคุณกล้าที่จะทำคุณกล้าที่จะเผชิญแม้แต่กระทั่งความกลัวที่คุณมีอยู่ จนคุณได้รับมันเป็นรางวัลของคนที่กล้าที่จะทำคนที่แบบพยายามเนี่ยแหละค่ะคือในเรื่องของ Six of Wands เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องสุดปังสุดว้าวภายในปีหน้าของชาวราศีสิงห์คือเรื่องอะไรนะคะ Five of Cups The Devil Ten of Wands Justice นะคะ Death Two of Swords Judgment Page of Wands และไพ่ใบสุดท้ายนะขึ้นในเรื่องของ The Chariot นะที่รู้สึกว่าเรื่องเด่นเรื่องปังหรือเรื่องสุดว้าวของชาวราศีสิงห์เลย คือความสัมพันธ์บางอย่าง อะไรบางอย่างความรู้สึกหรือว่ามันเป็นโมเมนต์หรือว่าความหวังความฝันที่มันฝังใจ ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่ทำให้คุณรู้สึกว่ายังผูกติดยังยึดติดอยู่ณต่อเวลาจากนี้เรื่องปังๆของคุณคือคุณจะสามารถตัดสินใจในเรื่องของการที่แบบเลือกจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของ Justice เข้ามามันเป็นการชั่งใจมันเป็นการตัดสินใจที่บางทีคุณอาจจะต้องผ่านการศึกษามาเรียบร้อยแล้วก็อย่างดีที่สุดแล้ว Ace of Cups มันเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นเนาะ Death นี่ก็ขึ้นมาอย่างดีเลยค่ะ ก็คือปิดจบในเรื่องเก่าๆและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าบางที Two of Swords มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไขว้เขวสับสนในเรื่องของโมเมนต์อารมณ์บางอย่างที่มันกำลังเกิดอย่างสมมุติบางคนที่กำลัง ออกมาจากสังคม toxic หรือออกจากงานออกจากอะไรบางอย่างแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ออกมามันถูกไหมมันเดินต่อไปไหมไพ่บอกว่า judgment มันคือสิ่งที่ถูกแล้วค่ะไม่ได้ตัดสินว่าถูกหรือไม่ถูกนะแต่ทุกการตัดสินใจของคุณอะมันถูกต้องเสมอมันดีเสมออยู่แล้วเพียงแค่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณเท่านั้นแต่ไพ่บอกว่าขอให้เวลาขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอะมันได้เริ่มต้นมันได้ไต่ตองมันได้เรียนรู้แล้วก็มันได้จะมีการตัดสินใจเพิ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะคือในเรื่องของ The Chariot เนาะแต่คิวสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกการก้าวเดินของคุณน่ะหรือทุกการตัดสินใจคุณจะมีข้อต่อหรือว่ามีช่วงในการตัดสินใจหลายช่วงอะอย่างบางคนเพิ่งออกจากงานมาก็จะมีการตัดสินใจออกจากงานเนาะแต่พอออกจากงานมาแล้วก็จะมีการตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนแบบจะทำอะไรดีอย่างเช่นเหมือนคุณอาจจะกำลังทำธุรกิจจะเป็นแบบไปหางานใหม่หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่นั่นเองนะคะแต่เกณฑ์บางสิ่งบางอย่างที่ฮิวเห็นนะคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นนะเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของความยุติธรรมอะไรบางอย่างเรื่องสุดปังสุดว้าวที่ฮิวเห็นชัดๆเลยคือ บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะไม่ได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาบางคนที่ทำกับคุณไม่ดียังไงผลการกระทำของเขาก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นกันนะคะก็คือเหมือนแบบทำแบบไหนได้รับสิ่งนั้นน้องไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวของคนที่กระทำคุณด้วยนะคะคือในเรื่องของ Page of Wands มันเป็นการเริ่มต้นแล้วมันเป็นการเรียนรู้เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมีความฝันที่มันยิ่งใหญ่หรือว่าอย่างสมมติคุณอาจจะทำธุรกิจแล้วคุณอยากจะให้ธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่เติบโตทุกอย่างค่อยๆเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่ายังไงเป้าหมายของคุณถ้าคุณทำตามเป้าหมายคุณยังมีอยู่ที่เป้าหมายเนาะคือในเรื่องของ Two of Swords เนี่ยค่ะมีในเรื่องของการปาเป้าหมายเข้ามาคุณจะเดินต่อไปได้แล้วฝันของคุณจะทำสำเร็จอย่างที่คุณฝันเพียงแค่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาสักเล็กน้อยนั่นเองนะคะมีการได้เดินทางด้วยนะกับบางคนที่รู้สึกว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการเรียนการทำอะไรบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่มันจะสำเร็จกับบางคนจะได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกการเงินการงานหรือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะคุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆพบเจอคนใหม่ๆแต่คนใหม่ๆที่เข้ามาฮิวก็อยากจะบอกว่าอย่าลืมนะอย่าไว้ใจใครเต็มร้อยเพราะว่าถ้าหากไว้ใจใครเต็มร้อยขึ้น The Devil เข้ามาเตือนเลยค่ะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณกลับไปเสียใจได้อีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้คุณออกมาจากวังวนบางสิ่งบางอย่างที่มันดูรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วเนาะอย่างที่บอกในเรื่องของแปดถ้วยในใบรอบที่แล้วหรือพลังงานของคุณณปัจจุบันตอนนี้ไพ่เลยบอกว่าอย่ากลับไปไว้ใจใครเต็มร้อยอีกเหมือนเดิมคือไม่ไว้ใจไม่ได้นะไว้ใจได้แต่อย่างน้อยก็คือว่าให้มีขอบเขตมีพื้นที่เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นเดอะแบกให้กับใครสักที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นการแบกความรู้สึกหรือว่าความผิดหวังจากสิ่งที่คุณคาดหวังแล้วมันไม่ได้หวังด้วยก็ได้นะคะอันนี้มันเป็นพลังงานของชาวราศีสิงห์เนาะแต่ฮิวบอกเลยนะว่า มันคือของขวัญที่ดีที่สุดของชาวราศีสิงห์จริงๆ ปีหน้ามันเป็นปีแห่งการที่เหมือนแบบได้รับบททดสอบ แต่เป็นการรับบททดสอบเพียงแค่ช่วงต้นปีเท่านั้น หากไม่ใช่ช่วงต้นปีอ่ะคุณอาจจะต้องได้รับบททดสอบที่มันยาวกว่านี้ แต่ถ้าคุณรับตั้งแต่ช่วงต้นปี คุณจะได้เจออะไรเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม หลังจากเหมือนแบบโอเคผ่านช่วงต้นปีไปเนาะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นเข้ามานะคะ มันก็อาจจะต้องเหมือนเป็นแบบบททดสอบเป็นด่านอะไรต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับคุณ การเรียกร้อง หลักฐาน ความทรงจำ และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขึ้นในเรื่องของการเก็บออมเนาะ สิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะบอกกับคุณชาวสิงห์หรือว่าชาวราศีสิงห์นั่นเองก็คือบางสิ่งบางอย่างหากเรียกร้องเกินไปอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดก็ได้ คือการเรียกร้องถามมันดีไหม มันดี เพราะมันอาจจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเข้ามา คุณก็จะได้รับความยุติธรรม เพราะว่าไม่งั้นคุณจะ ถ้าคุณไม่เรียกร้องอ่ะ เหตุการณ์ต่างๆมันก็ปล่อยออกไปได้เนาะ ไพ่เรื่องของหลักฐานแสดงว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องเก็บในเรื่องของหลักฐานไว้ให้ดี รวมถึงบางอย่างอาจจะต้องจดบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ คุณเองคุณอาจจะลืมในสิ่งที่คุณเคยทำ ในสิ่งที่คุณเคยรู้สึกว่ามันมีความสุขกับตัวคุณเองนั่นก็ตาม ความทรงจำมันอาจจะมีความทรงจำมีอะไรต่างๆที่เข้ามาหาคุณ ไพ่บอกเลยนะว่ามันเป็นความทรงจำที่ดี แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค ไพ่บอกว่าให้มันเป็นบทเรียนหรือให้มันเป็นในเรื่องของเป็นความทรงจำได้เหมือนกันที่แบบว่า บทเรียนครั้งนี้ฉันผ่านมาได้แล้ว ครั้งต่อไปหรือในอนาคตฉันก็ผ่านมาได้เช่นกัน คือในเรื่องของ saving หรือการเก็บออมบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ หรือว่าในเรื่องของการเงินก็ต้องเก็บออมด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันอาจจะมีช่วงของวาระเรื่องของการขัดสนหรือสะดุดในเรื่องของการเงินเนาะ เพราะถ้าหากคุณใช้ไม่เต็มที่ คุณใช้แล้วคุณไม่มีระบบระเบียบในเรื่องของการใช้เงินนั่นเองนะคะ ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือปกติ มันคือเรื่องจริงกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ เพียงแค่ไพ่เป็นเปรียบดัง GPS ในการทำนายเนาะ และนี่ก็คือพลังงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ยังไงฮิวก็ต้องขออวยพรให้คุณพบเจอแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนา ทั้งการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ